ขวัญสุพรรณศิษย์อาจารย์ต่ายมีอาจารย์เชาครับเป็นเทรนเนอร์ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์เชาอาจารย์ต่าย ส่วนแดงอาจารย์แก๊ปอาจารย์บิว ดูเสียไป ตีขวามา เข่าใครแหลมในใครเหนียวคุณอ้น
ก็ดูแล้วครับว่ายังก้ำกึ่งครับยังดูยากอยู่ครับเพราะว่ามีต่างฝ่ายต่างแลกครับเข่ามีแลกเข่าตลอดครับแล้วน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้านี้ผ่านเกณฑ์ผ่านน้ำหนักมาในรุ่นเดียวทั้งคู่ครับ
โอ้ต้องยอมรับต้องยอมรับ
มีเดินติดได้ครบครับจับแล้วแทงเข่าซ้ายก่อนครับโดนเข่าขวาโต้ตีเข่าซ้ายโดนเข่าขวาตีเข่าขวา การตั้งกำแพงเคลียร์ไม่แข้งขวามาแล้วโดนแข้งขวาโต้คืนขยับเข้ามาแข้งขวาเอาแลกมีในหรือเปล่าโก้
โอ้โหดูครับ หัวใจทำด้วยอะไรกันเนี่ยคู่นี้ เสียบซ้ายขวามา ดูครับ ขวัญหน้าขวัญสุพรรณขวัญหน้าขวัญสุพรรณ
ขวัญหน้าส่วนน้ำเงินนั่นคือขวัญสุพรรณ โอ้ลูกเน้น ของขวัญหน้านี่แกเน้นนานๆแทงแต่ว่าแกเอาลูกชัดเจนแต่ว่าความขยันอยู่ที่ขวัญสุพรรณครับ เนี่ยฮะลูกขยันครับขวัญสุพรรณขยันจริงครับพอ ออกแข้งได้แกเข้าไปจับในเลยครับเนี่ยเข่าลูกทีนะครับ โอ้โห ทีจริงครับเข่าขวัญสุพรรณ ไม่มีอาการอ่อนระหงระแรงให้เห็นเลยครับ โอ้ตอนนี้แทงอย่างเดียวครับแทงอย่างเดียวบิดลงไหมบิดไม่ลงต้องสู้ในต้องแต่งตัวครับแต่งตัวอยู่ตอนนี้ขวัญหน้า จับแล้วแทงเข่าขวาคืนด้วยเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าซ้ายคืนด้วยเข่าซ้ายแทงตลอดแทงตามอีกแล้วครับ โอ้โหแกแทงไม่มียั้งครับ
โอ้โห ให้
แทงแต่ว่ามีเหลี่ยมแรกมาครับ เหลี่ยมแรกมาแล้วครับ นี่ฮะต่างฝ่ายต่างเสียบ ไม่ยอมกันเลยครับ
ปั้นรอใส่นวมแป๊บหนึ่ง
ตีเล่งกองรัว เดี๋ยวอีกสักพักคุณจะรู้แต่บนเวทียังตีกันไม่หยุด มา คู่นี้สงครามเข่า
คู่ ชิงแชมป์นะคุณอ้น ครับ กำปั้นชิง33 โลกับจุด ดูครับตีเล่งกองรัวปลายยกสุดท้าย ขอบคุณเสียต้อม
เชิญท่านนายกพันลบ
เรียนเชิญ